สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดร่มหุบจังหวัดสมุทรสงครามนะครับพาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศการรื้อตลาดเก่าแม่กลองในจุดนี้ ซึ่งต้องบอกกันนะครับว่ามีการรื้อออกไปทั้งแถบเลยครับเพื่อที่จะก่อสร้างอาคาร ห้า ชั้นรองรับรถได้ถึง สองร้อย คันเลยครับในบริเวณนี้ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศของที่นี่ให้ทุกท่านได้ชมกัน ว่าแต่เดิมจุดนี้มีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน และตอนนี้มีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน ส่วนตอนนี้จะมีบรรยากาศเป็นยังไง ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟแม่กลองจังหวัดสมุทรสงคราม ถัดไปก็จะเป็นที่ตั้งของตลาดร่มหุบ ส่วนจากจุดที่ผมอยู่ด้านข้างสถานีในจุดนี้มองถัดขึ้นไปได้เห็นมีเครนอยู่ด้านบน จุดนี้แหละครับอยู่ระหว่างงานก่อสร้างอาคารสูง ห้า ชั้น ที่เป็นที่จอดรถของวัดเพชรสมุทรวรวิหาร สามารถจอดได้ถึง สองร้อย คันเลยครับ ซึ่งแต่เดิมจุดนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของตลาดเก่าแม่กลองในอดีต แต่ตอนนี้ภายในพื้นที่จุดนี้ก็มีการรื้อตลาดเก่าออกไปหมด แล้วก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างอาคารสูงขึ้นมาถึงชั้น ห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รถไฟที่นั่งมาก็ออกจากที่นี่นะครับ เป็นเที่ยวสุดท้ายของวันนี้เลยครับ ก็คือเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที จุดนี้จะย้อนไปทางสถานีบ้านแหลมที่จังหวัดสมุทรสาคร ตอนนี้ผมออกมาที่ด้านนอกแล้วครับ จุดนี้ก็จะเป็นถนนเพชรสมุทร และจากจุดนี้เดินข้ามทางรถไฟเดินถัดขึ้นไป ก็จะพบกับซอยเพชรสมุทรหนึ่ง ซอยเพชรสมุทรสอง ซึ่งทั้งสองซอยก็จะเข้าไปที่ส่วนของอาคารที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างทั้งสองซอยเลยครับ จะอยู่ด้านข้างของวัดเพชรสมุทรวรวิหารเลยครับ เดี๋ยวแอดก็จะมีภาพในอดีต ตอนที่ยังเป็นตลาดเก่าให้ชมกันนะครับ ว่าแต่เดิมก่อนที่จะมีการรื้อถอน จุดนี้มีลักษณะเป็นแบบไหน และจากสถานีแม่กลองจุดนี้เดินถัดขึ้นไป ด้านหน้าด้านซ้ายมือจุดนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของซอยเพชรสมุทรหนึ่งนะครับ ข้อมูลจากทาง Daily News ออนไลน์นะครับ นางสาวฉันทนาโพธาราม ผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรสงครามได้เปิดเผยว่า สำนักงานพระพุทธศาสนาได้รับการประสานงานจากวัดเพชรสมุทรวรวิหาร เขตเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม ว่าจะมีการสร้างอาคารจอดรถ เนื่องจากตลาดแม่กลองในปัจจุบันเริ่มคับแคบ มีที่จอดรถไม่เพียงพอ รองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่เดินทางมาเที่ยวชมสถานีรถไฟแม่กลองและตลาดร่มหุบ รวมถึงที่เดินทางมาสักการะบูชาไหว้หลวงพ่อบ้านแหลม พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวจังหวัดสมุทรสงคราม และบุคคลทั่วไป ทำให้การจราจรติดขัดเกือบตลอดทั้งวัน นอกจากนี้ยังรองรับผู้ที่มาจับจ่ายซื้อของในตลาดสดเทศบาล หรือตลาดแม่กลอง ซึ่งอยู่ห่างจากที่จอดรถดังกล่าวนะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตร ให้ได้รับความสะดวก และยังเป็นการจัดระเบียบลดการจราจรแออัดในพื้นที่ของวัดและตลาดแม่กลอง โดยอาคารจอดรถดังกล่าว สร้างบริเวณตลาดเก่าแม่กลอง เป็นอาคารสูง ห้า ชั้น บนที่ดินของวัดเพชรสมุทรวรวิหาร พื้นที่ประมาณ หก งานหรือ หนึ่ง ไร่ครึ่ง ชั้นล่างนะครับจะเป็นร้านอาหาร โดยทางวัดเพชรสมุทรวรวิหาร จะให้สิทธิ์แก่ผู้ค้าขายรายเดิม แจ้งความต้องการหรือไม่ก่อน นอกจากนี้นะครับยังมีสินค้าโอท็อปของฝากแม่กลอง ซึ่งเป็นของดีจังหวัดสมุทรสงครามทั้งสามอำเภอ ส่วนอาคารชั้นที่สองถึงชั้นที่ห้าก็จะเป็นอาคารจอดรถทั้งหมด สามารถรองรับรถเก๋ง รถปิกอัพ และรถตู้โดยสารชั้นละ ห้าสิบ คัน รวม สองร้อย คัน ส่วนค่าจอดรถนะครับ จะมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ อย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรกนะครับ พื้นที่จุดนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของตลาดเก่าแม่กลอง ก็จะมีภาพลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนยังเป็นตลาดเก่าอยู่ โดยที่นี่ทางผู้รับเหมาก็ได้เข้ามารื้อถอน และเริ่มก่อสร้างอาคารจอดรถตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับ ที่ผมนำมาจาก Daily News Online ขอบคุณข้อมูลดีๆจากต้นทางด้วยครับ ในมุมมองส่วนตัวของแอดนะครับ แอดเองก็เดินทางมาที่นี่ค่อนข้างที่จะบ่อย และส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาการจอดรถจริงๆนะครับ ที่จอดรถค่อนข้างที่จะน้อย และก็มีนักท่องเที่ยวมาที่นี่ค่อนข้างที่เยอะ เรียกได้ว่าจะสวนทางกันเลยนะครับ แต่ในอนาคตถ้าจุดนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จ แอดคิดว่าก็น่าช่วยลดปัญหาการจอดรถในจุดนี้ไปได้พอสมควรเลยครับ ยังไงก็ติดตามกันไปนะครับ สำหรับการก่อสร้างอาคารจอดรถติดกับตลาดแม่กลอง ติดกับแม่น้ำแม่กลองในจุดนี้ ยังไงถ้าเองมีโอกาสเข้ามาที่ย่านนี้ ก็จะเข้ามาอัปเดตอีกครั้งแน่นอนครับ ในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงจุดที่เป็นถนนคนเดินริมแม่น้ำแม่กลองนะครับ จุดนี้อยู่ด้านหลังของสถานีรถไฟนะ และจากจุดนี้ถัดขึ้นไปมองไปก็เห็นกับวัดใหญ่นะครับ จุดเองก็จะเป็นสะพานแขวนที่เพิ่งมีการก่อสร้างขึ้นมาใหม่ ซึ่งกำลังเป็นที่ท่องเที่ยว เป็นที่นิยมและถ่ายรูปกันอย่างมากเลยครับ ในขณะนี้ท่านใดที่รับชมคลิปนี้แล้ว ก็กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าหรืออยากให้ผมไปอัปเดต ก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ เดี๋ยวผมจัดให้ชมอย่างแน่นอนครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเรา ก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับ มาใช้จ่ายในการเดินทาง มาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับ คำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหน เป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ